สวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
อ๋อสวัสดีครับผม
อันนี้ผมถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นกระเพาะปลาแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้ รู้สึกจะเป็นหนังหมูครับ
ดัง แหม
กระเพาะปลาครับกระเพาะปลากระเพาะปลาแท้ด้วย
อ๋อ ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ มีกระเพาะปลามาแบบนี้เนี่ยเมื่อวานน่าจะมีแตก
อันนี้กระเพาะปลาครับกระเพาะปลา
เมื่อวานน่าจะมีแตก
กระเพาะปลาแพงด้วย
ก็อย่างที่บอกครับเด็ดไม่เด็ดเรามาดูที่เมนูอาหารนี่แหละครับ
ครับผมอันนี้ก็จะมีกระเพาะปลาครับแล้วเนื้ออกไก่ฉีก
เนื้ออกไก่ฉีกนะครับ
แล้วก็ถั่วงอกพริกชี้ฟ้าแดงเห็ดหอมเนื้อปูนะครับ
ถั่วงอกครับ อ๋อ
เดี๋ยวเรามา ปรุงนี่ก่อน
นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรุงนะครับ สำหรับกระเพาะปลาผัดแห้ง
เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับ2ใบ ครับใส่ไข่ลงไป2ใบ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ครับผม เสร็จแล้วก็ตามด้วย
นะฮะ
ภูเขาทอง
ภูเขาทองนะครับ แล้วอย่างนี้เราจะชิมยังไงครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยชิมครับเราปรุงไปเลย นะครับ
นะครับ มีแนะนำไหมครับอัตราส่วน1 ต่อ 1 หรือเปล่าครับ
อ๋อก็ ครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นพื้นฐานก่อน
อ๋อ
ใส่ไปอย่างละครึ่งช้อนก่อน
ครับผม
แล้วก็พริกไทย
ตามด้วยพริกไทยนะครับ
แล้วก็
นะครับตอนนี้หลายๆคนอาจยังมองภาพไม่ออกนะครับเกลือน้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาลทราย ชูรส
ชูรสนะครับ
แล้วก็ ซอสเปรี้ยว
ซอสเปรี้ยวชิโชนะครับ
จิ๊กโฉ่ อันนี้คือบางที่เขา ปรุงในกระทะอันนี้เราทำให้เห็นครับว่าเราจะปรุงจากตรงนี้เลย
กระทะ
น้ำมันงานะครับ
น้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับนี่รู้อย่างเดียว
ครับ อันนี้ปกติเราจะปรุงในกระทะอันนี้เราปรุงตรงนี้เลยสดๆเลย
นะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เหมือนทุกๆครั้งครับเราใส่เห็ดหอมอ๋อเราใส่ทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ใส่นี่ไปเลยนะครับเห็ดหอม ครับผม แล้วก็เนื้ออกไก่
ตามด้วยเนื้ออกไก่นะครับ
ครับผมใส่ไปเลย
ใส่ทีเดียวเลยนะครับ ครับแล้วก็เหมือนกับทุกๆครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดนะครับต้องการเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับสามารถคลิกได้เข้าได้จากลิงก์นะครับใต้ชื่อรายการกระทะทองดาวเด็ดนะครับ ซึ่งใต้ลิงก์เนี่ยครับผมก็จะใส่ส่วนผสมของเมนูในแต่ละวันเข้าไปให้ด้วยนะครับ ในห้องไลน์ของเรานะครับมีดาวเด็ดให้นะครับทั้งวันนะครับผมบอกย้ำนะครับทั้งวันนะครับ บางวันนะครับลากกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับไม่ว่างกันเลย <laughs>
แล้วเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตรงนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ถั่วงอกนะครับเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป
นี่ครับใส่พริกชี้ฟ้าแดงเข้าไปในถั่วงอกนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เราคลุกเคล้ากระเพาะปลานะครับ
แล้วเราก็ตามด้วยคลื่นฉ่ายครับ
ครับ แล้วก็ตามด้วยคลื่นฉ่ายนะครับ
ตามด้วยต้นหอมครับ
แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ
ต้นหอมเราเป็นท่อนครับ
ก็หั่นเป็นท่อนนะครับแม่
ครับผมบางที่ก็ใช้ซอยเป็นเส้นนะครับ แล้วแต่ถนัดครับ <coughs> แล้วก็เราเนื้อปูครับ
ใส่เนื้อปูนี่ครับสังเกตดูดีๆนะครับเนื้อปูเราไม่ได้ใส่เข้าไปพร้อมกระเพาะปลานะครับแต่เรามาแยกกับตัวผักนะครับ
ใส่เนื้อปูมาเลยครับ
ตอนนี้นะครับเริ่มเข้าที่แล้วครับ แหมเราก็พูดเสมือนเราไปชิมเองเลยนะครับ อย่าลืมนะครับใต้คลิปนะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับสามารถกดลิงก์เข้าร่วมไลน์กลุ่มได้เลยนะครับเข้าไปสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเด็ดนะครับสูตรอาหารวิธีการทำอาหารนะครับเราเข้าไปคุยเข้าไปสนุกสนานเฮฮากันได้นะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราเอาลงกระทะได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการลงเตากันดีกว่าครับ ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นของกระเพาะปลานะครับ เริ่มได้กลิ่นของการผัดนะครับกระเพาะปลาที่ผัดนะครับ นี่นะครับเรา เอาชุดผักนะครับ <laughs> ชุดผักเพื่อสุขภาพ <laughs> เอามาลงเตาแล้วนะครับ ผัดเข้าไปกับตัวกระเพาะปลาที่เราผัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็เรียบร้อยครับ
นะครับ โอเคนี่นะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการจัดจานนะครับเราลองด้วยผักกาดหอม ครับ และแล้วนะครับ กระเพาะปลาผัดแห้งของเรา มาแล้วครับ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยครับเนี่ย
แล้วเราก็โรยด้วยผักชีนะครับ
โอ้โห ครับเราก็โรยด้วยผักชีนะครับ
ครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผม ขออนุญาตเอาไปชิมหน่อยเดี๋ยวเราเตรียมจิ๊กโฉ่วออกไปด้วยนะซอสเปรี้ยวครับผม
แล้วก็ซอสพริกครับ
ซอสพริกนะครับโอเคครับ